อร่อยไหม
อือหืออร่อยมาก เผ็ดสะใจมาก
มันโหดอ่ะ มันโหด
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะ ใน Live สดแม่โรสพาแซบค่ะมื้อนี้กินมาม่าผัดขี้เมาค่ะ พี่น้องแก้เผ็ดกะไข่ต้มเนาะค่ะ ที่จริงอยากกินนั่นหมูกรอบ หมูตากบ่ทันบ่ทันนั่น บ่ทันแห้งไหมพอขาทอดบ่ทัน <laughs> กินมาม่าผัดขี้เมาค่ะบ่ได้ผัดเองหรอกค่ะ พี่น้องซื้อเอาค่ะ ซื้อตามสั่งสั่งตามสั่งข้างบ้านค่ะร้านกิมเฮงโภชนานะคะ
ค่ะว่า ชิป
เข้ามาแล้วคอมเมนต์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะกันตาเฮ้ย
กันตา
เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยได้เด้อค่ะ
ว่า
พี่น้อง
ว่าแล้วเชียวว่ากันตาต้นมา
อืมไปยาวเลยเนาะค่ะบ่เว้าร้ายยายห่างค่ะก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันกราบฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่องแม่โรสพาแซ่บในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการกินกับเพจคลิปค่ะพี่น้อง
เอา ขอบคุณไรนะกันตา
ยาวเลยเนาะค่ะ มาม่าผัดโอ้ยฟงฟง <laughs> กระเด็นกระเด็นอู้เบิ่งเนี่ย
อะไรกระเด็นมาใส่หู กระเด็นใส่เฟอร์เลย
มาม่าผัดขี้เมาผัดเองมันบ่เคยได้ดอกค่ะ พี่น้องมาม่าผัดขี้เมามันสิเป็นมาม่าต้มนะคะคำแรกแหกมันค่ะ พี่น้องคำแรกสำหรับ พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ เด้อมาค่ะ บ่เบาลายใหญ่หางยาว
อร่อยไหม
อือหืออร่อยมาก เผ็ดสะใจมาก
มันโหดอ่ะ
หืม
มันโหด
หืมใส่มือด้วยพี่น้อง
ไม่หรอไม่หรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะทำทาน ทำทาใส่
แม่มันกระเด็นใส่ตรงนี้หนู
ซอม อืมเป็นไรค่ะ
อันนี้มัน
ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะ
ไม่หรอคะอันนี้มันหดตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวค่อยล้าง
มามาค่ะ ไม่กินแบบแต่ต้องกันพี่น้อง
เย็นมาก ช้ามากเลยค่ะ เย็นฟันเลย
ทำทาใส่
ทำไม
ซอมมาคือว่าติ มาขนาดแล้วค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ <laughs> เป็นยังไงน้องเฟยกินอะไรวันนี้
ไอติม
ไอติม สวัสดีห้าสิบเอ็ดล้านดวงใจด้วยค่ะเด้อ เป็นไงคะ
อร่อยแต่เย็นมาก
เย็นมาก
ตอนนี้มีแก้วด้วย
กดไลค์กดแชร์ให้แม่รสชาติแซ่บไหมด้วยค่ะพี่น้องคอมเมนต์ได้เลยค่ะคอมเมนต์นะคะพี่น้อง
เย็นมาก
มามา
น้องเฟอร์เอาแท่งไอติมเป็นสีชมพูแล้วแก้ว
อืมมันเส้นมันดิ
น้องเฟอร์เอาน้องเฟอร์เอาแท่งไอติมเป็นสีชมพูก็แก้วก็เป็นสีชมพูมันคู่กันนะคะ
สวัสดีเจ็ดสิบสองล้านดวงใจค่ะอะไรคะลูก
แก้วมันเป็นสีชมพูแล้วแท่งไอติมมันก็เป็นสีชมพูแล้วอันนี้ก็เป็นสีชมพูเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
สี
สวัสดีกี่สิบล้านดวงใจดูสิคะ
สีเดียวกันค่ะสวัสดีหกสิบสวัสดีหกสิบสองล้านวันใจค่ะ
อืม อร่อยมาก
ตาพิวอะไรมา
หืมคนตาหัวเราะ
หัวเราะ
หัวเราะเพื่อแย่งแม่คุยใช่ไหมลูก อ้าว
น้องเฟิร์นไม่ได้คุยเลย
<laughs> แม่คุยคนเดียว ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ผ้าแสบวัฒนัทอ่ะ ส่วนสอมเนี่ยค่ะ
สัตว์ขนาดแต่มือ
<laughs> กินแต่มือใช่ไหมคะ
จานหรูมากเลย จานสวยมากเลยอ่ะ มันเหมาะกับอันเนี้ยค่ะ
เหมาะมากใช่ไหมคะ
เหมาะกับเมาอะไรนะคะ กะเพราเมาอะไรนะ
มาม่าผัดขี้เมา <laughs> ชอบแซ่บพี่น้อง ผัดขี้เมา เพิ่นผัดแห้งดีเลยเด้อ มากินแซ่บๆน้ำกันนะคะพี่น้อง อืม
อุ้ยลิ้นเป็นสีแดง
แซ่บ
ลิ้นเฟิร์นเป็นสีแดงเลยค่ะ
จะไปซื้อตำไรบัว อยากกินตำไรบัวบ่มีพี่น้อง ก็เลยได้กินนั่น นี่แหละมาม่าผัดขี้เมา
ไม่มีคนพิมพ์เลยมีแต่กันตาพิมพ์
<laughs> ก็เลยกินผัดขี้เมาแทนตอนแรกว่าสิกินพาพี่น้องกินตำไรบัวค่ะ ตำไรบัวหมด
ขอบคุณใจขอบคุณไลค์ค่ะ
อร่อยมาก แซ่บหลาย ไม่แซ่บได้ไงใช่ไหมใช้มือ <laughs>
อุตส่าห์เตรียมช้อนส้อมอยู่แล้ว ช้อนทองคำไม่
เตรียมช้อนทองคำมาอย่างดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วสรุปก็ไม่ใช้
ใช้แต่มือ
<laughs> ผมลูกก็จะเข้าปากแม่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ฮะ
เหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีหกสิบสามหกสิบสามล้านดวงใจด้วยค่ะเด้อ
สวัสดีหกสิบหกล้านดวงใจค่ะ
อยากให้แม่รถกินขาหมูเปื่อยๆ
สวัส สวัสดีหกสิบห้าล้านดวงใจค่ะ
แม่รถกับหาอยู่คือกันค่ะน้องฟิล์มสวัสดีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิจัดดูค่ะแม่รถอยากกินอยู่คือกันย่านได้ตุ้นกินเองอยู่ขาหมูเปื่อยๆเนี่ย อยู่แถวอยู่มีคนอะไรไหม ต้องไปตุ้นเองละเบิ้งส่งเดี๋ยวสิจัดให้แล้วค่ะเรื่องของฟิล์ม แม่รถก็อยากกินอยู่
ท่าน
กินรอบโลกรอบรอบดึกหน้าอร่อยจังเลยอร่อยค่ะพี่สุกัญญาสวัสดีค่ะค่ะอะไรคะ
ถ้ามันละลายแล้วก็เอาใส่แก้วมันจะเป็นน้ำแดงนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสุนันทา คนน้อยกินอะไรคะกินอะไรลูก
ไอติมค่ะ
กินไอติม ผัดน่ากินจังเลย
ขอบคุณใจรัวๆค่ะ ไปละ
เริ่มมาลายมันโดนพัดลมไหมคะ
เป็นน้ำแดงเลย
หื
เป็นน้ำแดงเลยค่ะ เป็นน้ำแดง
หมดละ
น้องเฟิร์นมีสอนอย่างมากินเลยค่ะ
มีอะไรบ้าง
อันที่หนึ่งไอติมพอมันละลายก็เป็นน้ำแล้วก็ยกซดกิน
อืม อืม หนูได้กินทั้งไอติมทั้งน้ำแดง
ใช่
ดีจังเลย
ไม่รู้ มันดีมาก
หืม
ถ้ามันละลายแล้วก็ถ้ามันละลายอยู่ตอน ตอนนี้นะคะเราก็เทใส่แบบนี้
ค่ะ อื
น้ำมันก็จะหยดไหลออกมา
ม อืมอืมทำงานพักเลยจากมึงเมล่าอ๋อถึงมาค่ะ
พ่อพ่อเฟยอยู่ในห้อง
ดูแลสุขภาพน้ำเด้อค่ะพี่เกดมานี่อย่าหักโหมหลาย
พ่อเฟยอยู่ในห้อง
หืม
พ่อเฟยอยู่ในห้อง
พ่ออยู่ในห้องพ่ออายใช่ไหม
ใช่ พี่สอนคนอาย
อืม
พี่เฟยกับพ่ออาย
เฟอร์กับแม่
ไม่อายจริงละ
น้องเฟอร์น้องเฟอร์พูดเก่งจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะสิ หืม
ก็ดูนะช่อนเฟอร์อ่ะหนูก็กระดูก
น่ะ บอกป้าป้านานาสิฝากกดติดตามช่องน้องเฟอร์คิดเลยนะคะ บอกป้าป้านานาสิลูก น้องเฟอร์ก็มีช่องของตัวเองนะคะ
ใช่
เป็นช่องอะไรบอกป้าป้านานาสิทั้งหมดยี่สิบหกล้านน่ะ
เฟอร์คิด เฟอร์คิดค่ะ
เฟอร์คิดเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาอังกฤษหรือเปล่า
ภาษาอังกฤษ F L E U R
นี่ นี่
คือเฟอร์คิด
นี่
อืม
ต้องใช้กรรไกรตัด
อ่าอันตัด
นี่ ตัดตามรอยที่เขาให้มา
อืม พวกมันมีเป็นขวดเลยเนาะเป็นรูปขวดเลย
ใช่ มันมีรสลิ้นมันมีรสลิ้นจี่เมลอน องุ่น
เป็นรสชาติยังไง หืม
น้องเฟิร์สชอบองุ่นที่สุดเพราะว่าน้องเฟิร์สชอบสีม่วงนี่
เฟอร์เป็นคนชอบสีม่วงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อารีบกินเดี๋ยวจะลาป้าป้านานาแล้วมัวแต่รีวิว
เป็นขวดแบบนี้
<laughs> นึกว่าช่องตัวเองใช่ไหม
เห็น
<laughs>
รสชาติเหมือนแบบวิตามินซี
อืม ขอบคุณกำลังใจดีๆจากพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอบคุณอีกก่อน <laughs> ขอบคุณทั้งเบอร์สิบแปดล้านดวงใจที่อยู่จนจบไลฟ์ค่ะพี่น้องพอกันไหม ไลฟ์ต่อไปนะคะ มืออื่นลองคลิปอย่าลืมเบิ่งคลิปเป็นกำลังใจให้แม่โรสพาแซ่บเด้อค่ะพี่น้องพอกันไหมคลิปต่อไปค่ะพอกันไหมไลฟ์ต่อไปค่ะเว้าพีด <laughs> สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย